กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับหลวงปู่ลึกลับครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ อยู่ป่าอยู่เขาเพิ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะนั่งภาวนาครับ หลวงปู่ลึกลับครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นเคยให้โชคชาวบ้านมาหลายงวดครับท่านผู้ชมก็ถือกันมาหลายครับ บ่าวแอมผมยินข่าวครับท่านผู้ชม ก็เลยบ่พลาดที่ติดตามไปฝาก FC เนาะครับเนาะหลวงปู่เพิ่นนั่งสมาธิครับ นั่งสมาธิแน่บวกกับความฝันนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลข3ตัวบน2ตัวล่างครับท่านผู้ชม บวกเลขวิ่งให้นำครับเลขวิ่งก็มีเนาะครับเนาะไผมักวิ่งก็เอาไปวิ่งเพิ่นว่า ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับ ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับหลวงปู่ลึกลับกันครับว่าสิเป็นเด็ดๆตัวไหนเนาะครับเนาะ กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
เจริญพรโยมแมว
สาธุสาธุ
ฟังเด้อญาติโยมทั้งหลายเลขเอาไปนี่ให้พากันเอาไปซื้อลอตเตอรี่เด้อจะพากันเล่นทั้งหวยใต้ดินหลายมันสิผิดระเบียบบ้านเมืองเฮา
ครับ ครับ ครับ
กูสิปล่อยเลขให้เลข3ตัวน่ะ4คู่ การให้บ่าวแอมนี่เป็นผู้เป็นเส้นทางเป็นแนวทางเด้อบัดญาติโยมเอ้ยฟังเบิ่งเอาคันผู้ใดเบิ่ง
เป็นเลข ครับ
YouTube ของบ่าวแอมก็ ให้พากันตัดเด่นเอา
ครับอันเป็น
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่นำ
ครับ เป็นเลข
มัน นะว่ามาเอา
เป็นเลขความฝันบ่ครับหรือเป็นเลขนั่งสมาธิหรือเป็นเลขเฮ็ดเอาครับ
มันมีสองอย่างมันมีความเอาความฝันไปเกี่ยวกับเลขคำนวณ
ครับ
มันคือเวลาคำนวณออกมาแล้วปู่ก็เอาไปเสี่ยงเนี่ยเสี่ยงแต่มันก็สิมาตรงกันเด้เวลามันสิเข้า
เอาหลวงปู่บอก ครับ
แล้ววันกัน มันเลขนั่งเอาส่วนมากนั่งเอาแล้วมันสิเห็นตัวเดียว
ครับ
เห็นตัวเดียวงวดว่างกันก็เห็นเจ็ดตัวเดียวก็เอา3ใส่
โอ้ครับผม
งวดว่างปูได้0กับ3ก็เอาไปเอา073ว่างกันงวดว่างกันนะ
ครับ
มันก็ได้แต่73
ครับ73ก็ถูกหลวงปู่
ฟังเด้อว่าแอมเด้อว่าเด้อฟังเด้อ
ครับครับ ครับผม
เขียนแล้วก็ขึ้นหน้าจอให้เขาเขียนนำ
ครับ
เวลาก็ออกปล่อยช่อง YouTube เขาเอา
ครับ
958
958
058
058ครับ
158
158
258
258
ตัดคือเลข2ตัวคือ58
58ครับ
มานี่ผู้สิดึงออกคือบัดนี้ผู้สิดึงออกคือเอา8ออกคนผู้ใดสิซื้อเลข2ตัวคือเอา8ออก มันก็จะได้9 5 0 5 15กับ25
ครับผม
เข้าใจว่าแอม
เข้าใจครับผมเข้าใจครับตัดเลข8ท้ายออกครับ
ตัดเห็นแต่คันริมผู้ห้ามว่า8 5ที่5 8ทิมได้เพราะว่าเลข58เป็นเลขตัวหลักมัน
ครับ
งวดว่างานกับ73เป็นเลขตัวหลักมันต้องเอาซุ่มทั้งหน้าคือเป็นเลขหลักร้อยมันคือ
ครับ
แต่บัดเข้ามาตัดออกก็คือเอาเลขหลัก8ออก
ครับ
เอา8ออก
ครับปู่
ก็บ่มันเอาทิมหรอกว่า
ครับ
เขาก็เอาไปเป็นเลขโต๊ดเอา
โอ้ครับครับ
จะเป็นเลขโต๊ดเด้อ
ครับ
อันนี้ ญาติโยมฟังแล้วก็ให้พากันเอาไปซื้อใต้ดินแน่ซื้อบ่แต่จะไปซื้อแถวใต้ดินไว้ไปซื้อลอตเตอรี่ซะดีกว่าคือสิหาทันอยู่
ครับผม ครับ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 
หาทันเพราะว่ามันว่าในเดือนบันไดเนี่ยเขากำลังขายกันอยู่
ทันอยู่ ครับ
ต่อไปก็สำบายดอกเป็นหวยบนดินก็สิเอาง่ายเว้าง่ายอยู่เนาะพ่อแอมเนาะ
แม่น แม่นอยู่ครับปู่
โอ้ยก็จังหวะปล่อยออกไปยามใดก็เป็นคนขนหัวลุกไหม
โอ้ครับผมหัวขนหัวลุกเลยเนาะครับเนาะ
คน ขนหัวลุกบ่เป็นหยังดอกทั้งมันย่านเจ้านายเพิ่นทั้งมันย่านใด
ครับ
เรื่องเป็นของผิดกฎหมายเนาะ
แม่นแม่นอยู่ครับ
เนี่ย
ต้องเอาลอตเตอรี่เพิ่นให้ซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น
อันนี้
<laughs> ครับผม
ให้เอาไปซื้อใต้ดินก็บ่แน่นอนบ่นะบ่ค่อยสนับสนุนให้ไปซื้อลอตเตอรี่ซะดีกว่า
ครับ ครับผม
ก็อันซุมหมู่นั่นก็หันที่มนใต้ดินก็แล้วแต่ล่ะว่าแต่หันส่วนหลักๆก็คือให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ อันปู่ครับ อันเลขความฝันล่ะครับปู่
ว่า เรียกความฝันคือ ผู้ที่แปลให้ฟังเด้อวันเด้อผู้นั่นขี่เหือไปสองคนเนาะ
ครับ ขี่เรือไปสองคน
ก็ ขี่เหือไปสองคนจักสิไปไส
ครับ
ขี่พายเหือไปผู้ทั้งไทยก็ว่าเพิ่นก็คุยไปนะโอ้ยเข้างวดสิเข้าบ่นอว่าซั่น
ครับ
โอ้ยทั้งปูว่าเข้าไปเอว่าซั่นเขามันสิเข้าฮอด3ตัวเพิ่นบอกว่าซั่น
ครับ
แล้วว่านั่นปลาเต้นขึ้นเหือยศโดดไง
ครับ
ปลาดุกใหญ่โดดขึ้นเหือมันก็คอวิแข็ง
โอ้ปลาดุกใหญ่ครับ
โอ้ย ปูแล้วว่าอันท่านนั้นว่าเอ้าปลาได้เลยคือเต้นขึ้นเหือเฮาละท่านว่าซั่น มันโดดขึ้นมาได้ดีแล้วว่า
ครับ
กูก็เลยมาพิจารณาเบิ่งว่าเอ้า เลข258ก็มีตัวละว่าซั่น
ครับ
กูว่า
ครับ
เข้าความฝันเฮาเลยท่านว่าซั่น้เป็นความฝันเนาะ
โอ 258นี่วงกลมไว้เลยครับผม
เน้น258
ครับ
แต่เลข3ตัวเด้อเว้าแอมเด้อโตเอาเป็นโตเอา
ครับ ตัวไหนครับ
มันซุ่มเลี้ยงลงมา3ตัว4คู่นั่น
โอ้ครับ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  เป็นเลขสี่คู่
คือให้เพิ่นโตเอาเพราะหยังว่าที งวดบ้านบางมันออก625นั่นผู้จับหลักบ่ได้ มันก็เลยออก652
ครับ ครับ
งวดออก417ผู้ได้41 471มันเลยซ้ำเลขกันบ่อยู่นะ
ครับ
มันก็ได้ บัดนี้เลขงวดเลขออก411ผู้ได้ 414มันเป็นเลขมันแบบว่ามันมั่วกันเลยไหมเฮาจับเลขใส่กันบ่ได้ก็เลยให้เป็นโตเอาซะ
ครับ ครับครับปู่ได้ครับ
มันก็เลยเป็นจังซั่นมันเป็นจังซั่น
ครับ
ว่ามันเป็นเขาเลขโต3ตัวนั่น
ครับ
แต่2ตัวปู่ก็ตัดให้ละล่ะ95 05 15 25 นี่ละซุ่มเลข2ตัว
ครับผมครับ
เราก็ไปคูณบนรางเอา
558นำ ครับผม ครับ แต่ที่
บ่าวแอมสิมีหยังอีกบ่
ปู่มั่นใจคือ258บ่ครับ
อันเลข3ตัวคือ258
ครับครับผมครับผม
แต่ซุ่มเลข3 2ตัวได้บัดเนี่ย
สองตัว
ปู่จะให้วงกลม59 95
ห้า 5995ครับเลขล่างเนาะครับเนาะ ครับ
เลขบน คูณบนล่างได้ซุ่มมุน
ครับปู่ครับผม
ปู่ให้แค่นี้เลยให้แค่4คู่แต่ให้คูณบนล่าง
อุ้ยสาธุสาธุครับปู่
แล้วต้องปรึกษากันเฮาเพราะว่างวดบางหันทั้งกรุงเทพ กับทั้งอุดรเขาฟันเลขวิ่งกันเด้
บ่ครับ
งวดบางหันกับฟัน7ตัวเดียว
ครับ
วิ่งบน พ่วงล่างมาซั่น
ครับ
งวดนี้ปู่จะให้วิ่งหาพ่วงล่างด้วยกัน
วิ่งบนพวงล่างครับผมครับครับ
วิ่งหาบน วิ่งหาบนหาล่างเลย
ครับปู่อู้สาธุสาธุครับ
มันคันผู้ใดมักแดงเด้ผู้ใดบ่เมื่อยไปก็ไป
ครับ
คันผู้ใดบ่เมื่อยบ่เมื่อยก็แล่นเนาะจี
ครับแม่นอยู่ครับปู่
แต่ปูห่อน้ำใจปูก็ว่าคันเฮาเรียนเด็กวิ่งมันก็ต้องใช้ทุนหลายแน่แม่นบ่
ครับปู่
ใช้ทุนหลายแต่เฮาก็ วิ่งก็สมมาพระควรน่ะไป
ครับ
ก็เรียนเด็กไปจับซื้อลอตเตอรี่แน่กับไปซื้อใต้ดินแน่ว่าซั่นติ
ครับผม
ได้เห็นพอสมควรเนาะเอาแล้วแต่ว่าญาติโยมเพิ่นสิว่าจังได๋ก็แล้วแต่เพิ่นสิมาแล้วปู่บอกได้ส่ำนี้ล่ะ
ครับ ครับปู่อู้สาธุสาธุครับ
อันรอโทรศัพท์นำเว้าแอมอยู่นี่เอ้าเพิ่นคือบ่โทรมาเนาะยากอยู่เนาะบัดนี้
ครับ ครับ ครับผมพอดีติดธุระนิดหน่อยครับปู่
เออ
ครับ
เอา มันใกล้สิเบิดเวลาแล้วบ่ว่าแอม
ครับผมปู่
เหลือจักนาที
ปู่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
บ่มีดอกแต่หันวันที่30เด้อบัดเด้อ วันที่30ให้บ่าวแอมโทรมาอีกเด้อปู่สิฟันโค้งสุดท้ายให้เด้อ
ครับผมครับผมปู่ครับได้ครับ
อย่าลืมไหน
ครับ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 ผมเดี๋ยวผมสิโทรหาปู่แบบด่วนครับ
ห้าม ห้ามลืมเพราะยังว่าที่งวดว่างหันก็มาฟันโค้งสุดท้ายให้เขา073ดิงวดว่างหัน
ครับ
บัดมันน่ะไปเป็น873ซะ
ครับ
มันน่ะดีอย่างนึงคือมันติดบนติดหลังนำว่าหั่น
ครับ
แต่ตัวปูฟันให้ก่อนก็คือซุ่ม95กับ
ครับ
258 นี่ล่ะ
ครับครับผมปู่อู้สาธุสาธุ
แต่ ตัว ตีเน้นๆก็คือ งวด วันที่30กันวันที่30บ่ยังโทรมาใหม่อีกรอบนึง
ครับผมได้ครับปู่ได้ครับ ครับสาธุสาธุ
เจริญพรนะโยมเด้อเอา
ครับสาธุกราบลาครับปู่กราบลาครับ
อยู่เจริญพรเจริญพร
สาธุ ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลข ของหลวงปู่ลึกลับไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่ได้อครับตัวเลขของหลวงปู่ลึกลับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ความฝันครับท่านผู้ชมความฝันนี่ตรงกันกับนั่งสมาธิว่าซั่นครับท่านผู้ชม ก็คือตัวเลข258 258ครับท่านผู้ชมเนาะเลข2ตัวนี่มั่นใจ95ครับ9559กลับกันจักหน่อยครับกันไว้ทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็วิ่งครับเลขวิ่งนี่เป็นวิ่ง5ครับท่านผู้ชมเนาะล่างบนครับท่านผู้ชม กันไว้ทั้งล่างทั้งบนครับวิ่ง5ครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัว258 258ครับ เลข2ตัวนี่ก็คือ95ครับอันนี้เป็นตัวรองครับผมตัวรองนี่ก็คือ958 058 158ครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนครับ ตัดเลนนี่05 15 25ครับท่านผู้ชมเนาะวิ่ง5 5มาครับปูมั่นใจครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานเทน้ำเททาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ